เบอร์เกอร์ของที่ร้านนี้กัดเข้าไปคำแรกนี่ก็มีเซอร์ไพรส์เลย วันนี้เราจะพาทุกคนมาอยู่กันที่ MOS BURGER สาขาพรีเมียมใจกลางเมืองที่ One Bangkok และอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นี่ก็คือ 4 เมนูใหม่ที่มีขายเฉพาะที่นี่เท่านั้น และขอเปิดด้วยซาลซ่า Wagyu เบอร์เกอร์ด้านในมีซอสซาลซ่ารสชาติจัดจ้านผสมซอสอะโวคาโดตัดกับรสชาติของเนื้อ Wagyu พรีเมียมและเพิ่ม texture ด้วยแป้งตอร์ติยากรอบๆเต็มปากเต็มคำต่อกันด้วยเทริยากิ egg tartare Wagyu เบอร์เกอร์เห็นหน้าตาใสๆแบบนี้แต่ด้านในเนี่ยฉ่ำมากๆจะฉ่ำไปด้วยเนื้อ Wagyu บวกความ creamy กับทาท่าซอสผสมไข่ตัดรสชาติด้วยมะเขือเทศสดๆ เพิ่มความสดชื่นแบบกลมกล่อมและคนรักชีสนี่ก็ต้องจัดกันไปเลยกับ triple cheese Wagyu เบอร์เกอร์ที่กัดเข้าไปแต่ละคำก็จะเจอกับชีสมอสซาเรลล่าเชสดาและพาเมซานมาพร้อมด้วยซอสพิซซ่าสูตรเด็ดตีคู่มากับเนื้อ Wagyu ฉ่ำๆบอกเลยว่าฟินสุดๆ ปิดท้ายด้วย smoked bacon Wagyu เบอร์เกอร์ตัวนี้จะรวมความหลากหลายของรสชาติไว้หลายมิติ กัดเข้าไปจะเจอทั้งเนื้อ Wagyu เบคอนหอมๆเพิ่มความนัวมาด้วยซอสทาท่าผสมไข่บอกได้เลยว่าเป็นความลงตัวที่เซอร์ไพรส์มากๆจะกินคู่เครื่องเคียงกับ Big Chick and Chip นี่ก็ดีที่มีทั้งเฟรนช์ฟราย onion ring ไก่ทอดและน้ำหนึ่งแก้วบอกได้เลยว่าลงตัวเข้ากับทุกเมนู และสำหรับใครที่อยากมากินเบอร์เกอร์เนื้อ Wagyu พรีเมียมทั้ง 4 เมนูแบบนี้ก็แวะกันมาได้ ที่ MOS BURGER สาขานี้สาขาเดียวที่ One Bangkok ชั้น B1 รับรองได้เลยว่าใครที่เป็นเบอร์เกอร์สายเนื้อถูกใจเมนูใหม่ของ MOS BURGER แน่นอน แล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye